ผมก็จะมาสอนวิธีการทำให้ เปาเนี่ย ยิ้มขึ้นได้ อย่างแรกเลยต้องกินอาหารก่อน ให้มันเต็ม ไม่ติดได้ จากนั้นเนี่ย เราจะเริ่มฟื้นฟูขึ้นมา จะเป็นสีเขียวหากใกล้เต็ม ยืนยาวเพื่อรักษา ทีนี้ ค่ะถ้าอยากทำให้มันเต็มกำลังใจ เล่นสำรองเอาไว้เลย จากนั้นเปาก็จะได้กินอาหาร อ้วนขึ้น แค่นี้ก็จะได้ลดไขมัน จากนั้นเปาก็จะนอนต่อ เพื่อพักผ่อนฟื้นฟูพลังงาน ทีนี้ก็ถ้าผู้ชมใครอยากเล่นเกมคลิปนี้เนี่ย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เอาไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ